เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำอะไรต้องแปลกต้องไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหม
ครับ
ไม่เว้นแม้แต่ขบวนแห่ขันหมากค่ะเขาบอกว่าที่นี่ก็แปลกแหวกแนวใครเห็นต้องอมยิ้มอย่างแน่นอนค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นพิธีมงคลสมรสนะคะของคุณสมพงษ์สุขโขกับคุณนิพาวันแถวเนินค่ะจัดขึ้นที่บ้านสะก้าหมู่ที่หนึ่งอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีก็มีญาติพี่น้องมาร่วมงานดูเผินๆอาจจะเหมือนงานแต่งธรรมดาทั่วไปก็มีพิธีแห่ขันหมากตามปกติ
ครับ
แต่ที่มันไม่เหมือนมันแปลกแตกต่าง
ยังไงฮะ
เขาบอกว่าขบวนหัดขันหมากที่นี่จัดหนักจัดเต็มไฟกระพริบ
โอ้โฮ
นี่ไงคะมีทั้งนางรำแฟนซีเงาะป่าซาไกพิกาจูหมีบราวน์แล้วก็ชุดแฟนซีอื่นๆคือนำมาร่วมขบวนกันอย่างคึกคักเลย
เงาะป่า <laughs> ครับ ครับ
ประกอบกับเสียงแตรวงชุดใหญ่
อา
ระยะทางในการแห่ก็ประมาณสามร้อยเมตรแต่ว่าสีสันเนี่ยสนุกสนานคึกคักมากๆค่ะ
ครับ
สอบถามไปทางเจ้าบ่าวคุณสมพงษ์บอกว่าไม่ทราบมาก่อนเลยว่าจะมีการทำเซอร์ไพรส์ด้วยการแต่งตัวแฟนซีมาร่วมงานก็ดีใจนะที่เพื่อนๆเนี่ยลงทุนกันขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันผ่อนคลายกับชาวบ้านแล้วก็แขกที่มาร่วมงานแล้วกันส่วนคนที่แต่งแฟนซีมาร่วมงานเนี่ยเป็นใครเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกับญาติที่สนิทสนมกับพ่อแม่ทั้งฝ่ายเจ้าสาวนะก็เลยคุยกันว่าอยากจะมาช่วยงานแต่งหลานแต่จะมาช่วยทั้งทีมาแบบธรรมดามันธรรมดาเกินไป
อ๋อ ครับ <chuckles> ครับ
ขอมีชุดเงาะป่าที่ตัวเองเตรียมไว้เนี่ยขอมาแต่งอยู่ก็แล้วกันนัดแนะกันมาแต่งสร้างสีสันในขบวนขันหมากครั้งนี้ล่ะค่ะ
โอ้โฮ นี่น้องเอยดูงานไปก่อนนะว่าจะตัดแบบธีมแบบไหนนะ
อยากรู้ว่าจบงานแล้วจะปวดหลังหรือเปล่าเต้นกันขนาดนี้
คือแล้วเงาะป่าเนี่ยเมื่อไหร่จะถอดรูปสักทีฮะ
ถอดแล้วตอนนี้เหนื่อย
ตอนนี้เหนื่อยนะครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ